รอคือรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ รอรายการเดียว เออเพราะชอบชอบเป็นการส่วนตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์น่ารักมากแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะเป็นคนแบบเป็นคนอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วแบบ ไม่มีอารมณ์ไม่ดีขุ่นเมืองในใจอ่ะยิ้มหัวเราะตลอดทั้งวันอ่ะเขามีวิธีการในการบิ้วคนให้แบบ ให้คนแบบมีความสุขอ่ะ บิ้วคนให้แบบคนมีแบบ มีกำลังใจมี energy ในการทำงานตลอดเวลาอาจารย์ชอบมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยนะรอรายการเดียวเลย เออพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ on air วันนี้ไปถ่ายมาแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้บ่ายสองอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปรอดูนะ ไปรอดูไปรอดูรายการเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจารย์ไลฟ์สดได้ป่าวะไม่ได้แล้วนี่หว่าติดรายการวูดดี้ตายหาแล้ว ตอนแรกว่าพรุ่งนี้อาจารย์ไลฟ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาจะขอเข้ารายการด้วยไม่แน่ ไม่แน่อาจจะทันเพราะว่าเขา on air ตอนบ่ายสอง อาจารย์อัดวิดีอัดรายการวูดดี้เสร็จเก้าสิบโมงอาจจะเสร็จสิบเอ็ดโมงกลับถึงบ้านอาจจะ ไม่แน่ใจว่าไลฟ์สดทันหรือเปล่าถ้ารีบรีบกลับมาไลฟ์สดทันก็ก็ทัน เพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะขอขึ้นไมค์ด้วยช่อง TikTok ช่องเดียวนะจะขอขึ้นไมค์ด้วย เพราะนั้น on air พรุ่งนี้คนดังนั่งเคลียร์บ่ายสอง อาจารย์ไปออกรายการ รอดู บ่ายสองบ่ายสองอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าฝากดูด้วย ฝากดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อย อาจารย์ยิ่งศักดิ์รายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็แบบว่าขำๆหน่อยนะ ขำๆหน่อยพรุ่งนี้บ่ายสอง ตลกดีแกเป็นคนน่ารัก อาจารย์ไปเจอพิธีกรหลายคนมาน่ารัก เจอคุณเปิ้ลนาคอน เมื่อวันก่อนไปอัดรายการแล้วก็คุณเปิ้ลนาคอนกำลังออกจากสตูพอดีเจอกันเขามาขออาจารย์ทำคลิปแป๊บหนึ่ง ขอทำคลิปเปิ้ลนาคอนก็น่ารักนะเจออาจารย์โอ้อาจารย์ผมชอบมากเลยดูติดตามอาจารย์มาตลอดนี่ เปิ้ลนาคอนเปิ้ลนาคอน ตัวจริงตัวใหญ่ๆล่ำๆเหมือนกันนะคุณเปิ้ลนาคอน อุ่นอย่างเงี้ยอุ่น อุ่นอะไรวะอุ่น อุ่นเวิร์กพอยต์อ่ะเขาเรียกชื่ออะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ เพิ่งเคยตัวเจอตัวจริงพวกพิธีกรต่างๆนะน่ารัก โต๊ะหนูแหม่มก็เหมือนกันนะหนูแหม่มก็น่ารักมากเป็นคน friendly เออที่มหัศจรรย์กูขอเล่าหน่อยเถอะ กูแปลกใจมากเลย กูชอบแต่กูชอบนะกูรู้สึกแบบ chill พิธีกรเนี่ย chill มาก แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ chill นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยจะเตรียมตัวทุกอย่างพร้อมสรรพหมดแต่กูเห็นรายการอื่นทุกคน chill หมด มึงรู้ไหมสิ่งที่อะไรที่กูเห็นคือ chill รู้ไหมคืออะไรเล่นโทรศัพท์ มดดำเนี่ยตอนออกรายการแฉ คือเข้ารายการแล้วคณะห้าสี่สามสองหนึ่งเข้ารายการมดดำยังนั่งถ่ายโทรศัพท์อยู่เลย เพราะอะไรมันจะมี title ใช่ไหมแฉแฉแฉอะไรของเขาอะน่ะ title จน title จะจบแล้วอะเหมือนเขารู้จังหวะวางโทรศัพท์ กล้องมาสวัสดีคุณผู้ชม อันเนี้ยกูเห็นแล้วกูตกใจแทนอ่ะกูกลัวเข้าช่องไม่ทัน เออเนี่ยเป็นความชำนาญของคนเนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ เออเนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ สำคัญนะมึงกูจะบอกให้ประสบการณ์อ่ะ เดี๋ยวจะมีไปบรรยายทำให้กลุ่มที่เขาเล่นหุ้น สองร้อยคน เล่นหุ้นสองร้อยคน ที่โรงแรมอะไรสักอย่างวันไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปบรรยายทำ กินเจเอามาอีกแล้วกินเจมาให้ทัวร์กูลงอีกแล้วสรรหาคำถามให้ทัวร์ลงกูนะ กินเจ กินเจทำไมกินนมวัวไม่ได้ครับ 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 มึงเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเหรอถามวนไปวนมาเนี่ยกูไม่ตอบอะไรขี้เกียจตอบถามวน เป็นคนติดอยู่ในโลกวนไปวนมาเนี่ยนะ ถามทีเดียวไม่เป็นต้องถามวน สาธุ เราชอบคนคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ว่าเขามีแฟน แล้วบาปทางจิตไหมคะ ก็มึงไม่รู้ก็ไม่ผิดไงเพราะเรามารู้ทีหลังแล้วเขามีแฟนแล้ว ถ้าเรายังชอบต่อบาปไหมอ้าวถ้าชอบต่อก็บาปสิมึงรู้แล้วว่าเขามีแฟนมึงยังคบกับเขาต่อไปมันก็ต้องผิดสิเลิกสิ สงสัยเพราะเขาไม่ใช่สามีภรรยากันเราไม่ได้ประพฤติผิดในกามแค่มองชอบอ๋อถ้าชอบไม่เป็นไรกูก็นึกว่ามึงไปคบกับเขา ถ้าชอบเฉยๆไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไร เออแต่ทิ้งอารมณ์ไปอารมณ์ความรู้สึกไป ไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะไปทำผิดทำพลาดได้เดี๋ยวถ้าผัวเขามาเอามึงจริงๆมึงจะคิดว่ามึงจะรอดไหมล่ะคำถามอ่ะ